ตอนนี้นะครับ แจสมินกับมอคค่ากำลังตื่นนะครับ ทุกครั้งที่ตื่นนอนก็จะทำความสะอาดตัวนะครับ เป็นภาพที่น่ารักนะคะทุกคน นี่พวกเขาเป็นสัตว์นะคะ พวกเราอ่ะเป็นมนุษย์อ่ะ ถ้าเราปฏิบัติกับคนที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ สามีภรรยาเนาะ หรือเรียกว่าผัวกับเมียนั่นแหละ ถ้ามีความอ่อนโยน ต่อกันเหมือนกับจัสมินกับมอคค่าแบบนี้นะ รับรองอยู่กันยืดยาวค่ะ เห็นไหม เขาไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ บางครั้งเนี่ย จัสมินก็ทำความสะอาดให้พี่ บางครั้งพี่ก็ทำความสะอาดให้น้อง หรือบางครั้งในเวลาเดียวกันก็ทำความสะอาดให้ <laughs> ซึ่งกันและกัน อย่างนี้ทุกวันค่ะทุกคน เป็นภาพที่น่ารัก คือเขาก็มี มีหัวใจเนาะ มีความ มีความอะไรนะ มีความเมตตาต่อกัน มีความเมตตากรุณา มีความอ่อนโยน มีความรักใคร่ ดูดิ น่ารักมากเลย มาเจอกันแรกๆนะ ยังไม่ ยัง ยัง ยังเข้ากันไม่ได้นะ ยังงงอยู่ว่าจะทำตัวแบบไหนนะ พี่มอคค่าก็งงมาก พี่มอคค่าก็จะแบบ จะ จะไล่กัดน้องตลอดเวลา พอมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ ก็เริ่มเหมือนเป็นเพื่อนกัน ในที่สุดก็ดีกัน ใช่ไหม ใช่ไหมลูก หืม หนูรักน้องไหมลูก รักครับ หืม มอคค่าสุดหล่อของมามิ หืม เจสมินน้อยติงติงของมามิ นั่นแน่ เหยียดค้าน เหยียดค้าน นี่แน่ นี่แน่ เฮ้ย น่ารัก คือถึง ถึงนิสัยเขาจะต่างกันนะทุกคน แต่เขาก็มีเวลาให้กันและกันนะ มีเวลาดูแลซึ่งกันและกันน่ะ คนเนี้ยก็เป็นคนแบบ ขี้อาย ค่อนข้างขี้อาย เป็นโรคส่วนตัวสูง แต่เจ้าเนี้ยเป็นคนที่แบบ เป็นแมวที่ค่อนข้าง ฉลาด active นะ จะต้องจะอยู่เฉยๆไม่ค่อยเป็นหรอก ถ้าไม่นอนนี่หล่อนก็จะเดินนู่นเดินนี่ ซอกโน่นซอกนี่ ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่หล่อนจะไปยุ่งไปวุ่นวายหมด เปิดประตู เปิดประตูเก็บเสื้อผ้าเงี้ยก็จะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไร อยู่ห้องน้ำอยู่ที่ครัวอะไรก็จะไปยุ่งตลอด แต่เจ้าเนี้ยจะจะอยู่แบบเป็นส่วนตัว จะอยู่เป็นส่วนตัวจะนอนอยู่คนเดียวจะนั่งอยู่คนเดียว เขาเป็นโดยที่ว่าเขาเป็นผู้ชายด้วยเนาะ อันนี้เป็นผู้หญิง อืม แต่ถึงเวลาที่เขาทำความสะอาดอ่ะ เขาจะทำความสะอาดตัวของเขาอย่างดีมากๆเลย บางทีเป็นชั่วโมงเลยนะ เนี่ยทำความสะอาดอ่ะ ตัวเขาเองนะคะ แล้วเขาก็ทำความสะอาดให้พี่ด้วย เนี่ย คือมันน่ารักอ่ะ เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมาก เวลาเข้าห้องน้ำนี่ก็ต้องเก็บอย่างดี อืม เสียแต่เขาเอาไปทิ้งเองไม่ได้แค่นั้นเอง ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับมอคค่าครับ นี่คือนอนที่เสานอนที่เสาทั้งวัน ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณขอบคุณครับคุณผู้ชมก่อนเร็ว บ๊ายบาย